เงินเดือนแค่ไหนถึงจะเหมาะสมเมื่อเรียกเงินน้อยก็อยู่ไม่ไหว แต่เรียกมากไปก็กลัวเขาไม่รับ ยิ่งเป็นเด็กจบใหม่ยิ่งไม่รู้ว่าจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ประสบการณ์เรามากพอหรือเปล่านะ อย่างเรานี่นับว่าเก่งระดับไหน ควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ เป็นคำถามที่ตอบยากมาก สุดท้ายเราเลยไปจบที่ฐานเงินเดือนเริ่มต้นแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดิน บางทีเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ถอยไม่ได้แล้ว ต้องรับงานนี้เท่านั้น เลยต้องลดแลกแจกแถมเงินเดือนเริ่มต้นที่ หมื่นห้า ทำงานหกวัน แล้วก็หมดไฟตั้งแต่สามเดือนแรกของการทำงาน เรียกน้อยแบบนี้นายจ้างยิ้มเลย การที่เราฐานเงินเดือนน้อยก็หมายความว่าเวลาปรับเงินเดือนปลายที่ปลายปีที่มักจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงินที่ขึ้นมาก็จะน้อยตามไปด้วย จนอยากตะโกนถามว่าอันนี้ปรับขึ้นให้แล้วใช่ไหม ยังไม่ได้พูดถึงอัตราเงินเฟ้อที่ต้องเอามาคิดด้วยเลยนะ การทำงานอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานก็คงไม่ใช่คำตอบสำหรับคนยุคใหม่แล้ว ดังนั้นจะเกิดเทรนด์การเปลี่ยนงานเพื่อเพิ่มเดือนเงินเดือนที่เรียกว่า จ็อบฮอปปิ้ง ก็ไม่แปลก ในเมื่อองค์ประกอบกร เอ้ย ในเมื่อองค์กรไม่ให้ความสำคัญกับเงินเดือนพนักงานเลย วิเคราะห์ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รวบรวมข้อมูลเงินเดือนจากพนักงานชาวอเมริกันกว่า แปดสิบแปด ล้านคน พบว่าคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนงานนั้นมีจำนวนเงินเดือนที่แซงหน้าคนที่ตัดสินใจทำงานอยู่ที่เดิม และยังมีการสำรวจไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง ชาวอเมริกันกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กำลังอยู่ในระหว่างการมองหางานใหม่และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาล้วนบอกตรงกันว่าเหตุผลในการมองหางานใหม่คือต้องการเงินเดือนที่มากขึ้น โรแลนด์ โทมัส นักเศรษฐศาสตร์ได้ให้ความคิดเห็นกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า พนักงานที่ตัดสินใจเปลี่ยนงานนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะการเติบโตอย่างเชื่องช้าในที่ทำงานเดิม และรู้สึกไม่เห็นความก้าวหน้าในด้านการเงินเลย การทำงานอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานอาจทำให้เราได้รับเงินเดือนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดแรงงาน ดังนั้นการตัดสินใจเปลี่ยนงานเลยกลายเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับการเพิ่มเงินเดือนให้กับตัวเองอย่างก้าวหน้าโดยกระโดด และได้รับเงินเดือนพอดีกับค่าเฉลี่ยของตลาดแรงงาน แต่การเปลี่ยนงานเราก็ยังต้องเจอกับการกรอกเงินเดือนที่คาดหวังอีกครั้ง ซึ่งการที่เราเรียกเงินเดือนตั้งแต่ตั้งต้นหรือเงินเดือนปัจจุบันเอาไว้น้อยก็อาจเป็นอุปสรรคในการเรียกเงินเดือนจากที่ใหม่ได้ เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ต้องอ้างอิงจากเงินเดือนเดิมที่อยู่ดี หรือถ้าจะใจกล้าเรียกที่อยากได้ไปเลย ก็กลัวว่าเขาจะโทรคุยกันกลายเป็นปัญหาที่ไม่รู้ว่า จะไปจบตรงไหน เราจะต้องเป็นแรงงานราคาถูกของวงการนี้ตลอดไปเลยหรือยังไง แล้วเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะได้ใจเธอ ถึงจะมีคำพูดที่ว่าเรื่องเงินเดือนไม่บอกกันจะดีกว่า แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปการเปิดใจคุยกันเรื่องเงินเดือนจะช่วยให้เราประเมินตัวเองได้ง่ายขึ้น การปรึกษาเพื่อนในสายงานเดียวกันก็อาจเป็นหนึ่งทางออกที่ดีในการเปรียบเทียบ ความสามารถประมาณนี้ ประสบการณ์ประมาณนี้ ควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ เมื่อได้คำตอบแล้ว ตัวเราน่าจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ โทลี่ ดันลอป ผู้ให้คำปรึกษาด้านการเงินสำหรับคนรุ่นใหม่ แนะนำเอาไว้ว่าการเรียกเงินเดือนควรเรียกให้สูงกว่าที่ตีค่าตัวเองไว้ด้วยซ้ำ หรือที่บ้านเราเรียกว่าตั้งราคาเผื่อต่อนั่นแหละ เพราะองค์การ เพราะองค์กรส่วนใหญ่จะต่อรองเงินเดือนที่เราเรียกไปอยู่แล้ว ถ้าเรียกสูงเกินไปเขาก็ปัดทิ้งหรือเปล่านะ ที่จริงปัญหานี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกอยู่เหมือนกัน ถ้าเราคิดมาอย่างถี่ถ้วนหาข้อมูลหาเหตุผลมาสนับสนุนเงินเดือนที่เราควรได้ไว้พร้อมขนาดนี้แล้ว การที่เขาไม่แม้แต่จะเรียกเราเข้าไปคุยนั่นก็อาจเป็นสัญญาณว่าองค์กรนั้นไม่ได้สนใจให้ทรัพยากรบุคคลของพวกเราพวกเขามากขนาดนั้น เพียงแค่เฟ้นหาแรงงานราคาถูกมาใช้งานเท่านั้นเอง ฉันไม่ยอมเป็นแรงงานราคาถูกตลอดไปหรอกนะ ข้อจำกัดของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนก้าวหน้ามาอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกสบายใจกับที่ทำงานทุกอย่าง แต่ไม่ แต่เรื่องเดียวที่ไม่อยากจะทำใจยอมรับคือเรื่องเงินเดือนก็ยังพอมีทางออกอยู่บ้าง การเปิดใจคุยกับหัวหน้าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญ รู้สึกว่ามันน้อยเกินเมื่อเทียบกับหน้าที่รับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นทุกวัน รู้สึกว่าการทำงานเพิ่มเติมในวันหยุดก็ควรได้รับเงินเดือนเพิ่ม ถ้าเหตุผลของเรามีน้ำหนักมากพอ นายจ้างก็น่าจะหยิบไปพิจารณาบ้าง ยิ่งถ้ารวมตัวกับเพื่อนร่วมร่วมคนอื่นอยู่ได้ เธอยิ่งจะดูมีน้ำหนักมากขึ้น หรือถ้าเงินเขาไม่สามารถให้ได้เลยชนิดที่ว่าเหนียวมาก ลองต่อรองในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเงินอย่างวันลาเพิ่ม สวัสดิการ ปรับหน้าที่รับผิดชอบ ชั่วโมงการทำงาน หรือแผนการปรับตำแหน่งในอนาคตก็ได้เช่นกัน ลองหาข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าที่ตรงนี้แหละ ที่ตรงกลางไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกัน แต่ถ้าคุยกันยังไงก็หาตรงกลางระหว่างตัวเรากับนายจ้างไม่ได้ การจะเดินจากไปและหางานใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เพียงแค่ทำให้เรากับเขาจบสวยที่สุดก็พอ และการใส่เงินเดือนที่คาดหวังครั้งนี้จะต้องเป็นเงินเดือนที่เราต้องการเงินเดือนที่อยู่เราอยู่ไม่ได้ลดแลกแจกแถมอีกแล้ว เพราะเรามักจะประเมินตัวเองต่ำกว่าที่เป็นจริงเสมอ บางครั้งการผิดหวังในเงินเดือนที่ได้รับ ยังไม่เท่าผิดหวังกับการกับนายจ้างที่ไม่เห็นคุณค่าคนทำงานเลย ครับ